โอเคครับเรามาไหว้หลวงปู่คำคณิงวัดถ้ำคูหาสวรรค์ก่อนจะเลี้ยวซ้ายลงนะครับลานจอดรถ มองเจดีย์สีขาวนี้ไว้นะครับเดินเบี่ยงมาทางนี้ เดินเบี่ยงมาทางนี้ก็จะเห็นซุ้มประตูนี่ครับ เนี่ย เราก็เดินไปเลยครับนั่น ตรงนั้นคือ แม่น้ำโขงหรือแม่น้ำของนะครับ ถ้าคนลาวเรียกแม่น้ำของ ก็คือโขงอะไรนี่คืออำเภอโขงเจียมละ อันนั้นก็คือติดมูลพวกแพอารยาพวกริมน้ำมูลแล้วก็เดินลงมา เนี่ยวัดถ้ำคูหาสวรรค์เดินลงมาต้องดูสังเกตซุ้มตรงนี้นะครับ เข้ามาปุ๊บ เราก็นี่ครับมันจะมีจุดชมวิวให้ถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ตรงช้าเนี่ยเป็นวัดหลวงปู่นะอยู่ข้างใน ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราไป ไหว้กัน ก่อนเข้าโขงเจียมเลยใครมาโขงเจียมจะเช้าจะบ่ายจะเย็นก็ เดี๋ยวเป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ่ายรูปสวยเนี่ย เป็นรูปพระ
มันได้จ้า662ไปลุ่นนั่นแน่
ครับผม นี่ นี่ฮะเข้าไปอ๋อเพิ่นปิดบอกครับปิดแล้วบอก ปิดแล้วใช่ไหม อ๋อเพิ่นเปิดกี่โมงอ่ะนี่หลวงปู่อยู่ข้างในนะครับนะ นี่เป็นตรงนี้ก็มาถ่ายรูปวิวโขงเพิ่นเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ 6:30 ตอนนี้ประมาณเวลาปิดไม่แน่นอนแต่ตอนนี้ประมาณบ่าย 4ก็ปิดแล้วนะ โอเคถ้าใครมาก็ขึ้นจากที่พักมาก็มาตรงนี้ได้ใครสนใจก็นี่ครับเพิ่นขายตลอด
ได้จ้า
รับโซ่กับเพิ่นได้ งวดนี้662นะครับ
มาเอาน้ำแน่จ้า